ผลแห่งกรรมดีไง มันมี มันมีมากกว่ากรรมไม่ดี มันเลยทำให้เราไปรับผลดีก่อน หรือแม้บางคน ทำผิดในศีลห้าข้อนั้นอยู่ แต่อีกมุมหนึ่งของชีวิต เขาทำดีด้วย ทำดีมากด้วย ปรากฏว่าหลังจากตายแล้วกรรมดีมากกว่ากรรมชั่ว เขาก็ไปเสวยกรรมดีก่อนนะ เขาเป็นคนขี้เมาก็จริง ชอบดื่มน้ำจัน ดื่มไวน์ดื่ม เบียร์อย่างเงี้ยนะ เอ๊ะตายไป ขึ้นสวรรค์ได้ ใช่ เขาดื่มอย่างนั้น ผิดไหมที่เขาดื่มมันผิด ผิดศีลข้อห้า เอาแล้วทำไมไปขึ้นสวรรค์ได้ อีกส่วนหนึ่งในชีวิตเขานะ ตอนที่เขาไม่ได้มึนได้เมาหรือบางครั้งในขณะมึนเมาด้วย มันก็ใส่บาตร มันก็ถวายทาน ไปทำบุญทำทานอะไรกับเขาทีทีหนึ่งนี่หนักๆเหมือนกัน เนอะขี้เมาก็จริงอะแต่เป็นเศรษฐี ขี้เมาก็จริง ทำทานทีหนึ่งโอ ใจถึงใจหนักเหมือนกัน อืม ยกที่ให้วัดเลย นะฮะถวายที่ให้พระพุทธเจ้าเลย ให้เป็นที่ธรณีสงฆ์ให้เป็นเขตเพื่อเอาไว้ใช้ในการสร้างบุญบารมี ขี้เมาชนิดเนี้ย ผลที่สุดเอาบาป จากการที่เขาดื่มน้ำจันมึนเมา กับเอาบุญที่เขาเคยบริจาคที่เคยให้ทานบารมี จิตเขาเกาะทานบารมีก่อนในขณะที่ตาย ไม่ได้เกาะเรื่องการดื่มมึนเมา เขาเลยไปเสวย บุญก่อน เป็นเทวดา เป็นอย่างนี้ได้ หรือบางคนมีอาชีพฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนี่แหละ เกี่ยวข้องด้วยชีวิตนี่แหละ แต่อีกมุมหนึ่ง เออได้ทรัพย์มา เอาไปให้ทานเอาไปทำทาน ทำเสียมากเสียมายด้วยนะ อืม อีกมุมหนึ่งนั้นก็มีหรอก หาปูหาปลา ตามห้วยหนองคลองบึงไป ในชีวิตอ่ะ เออไปเจอดอกบัวโอ๊ยเก็บดอกบัวมา มาบูชาพระ <laughs> เออ ได้ปูปลามาเอาไปขาย ขายได้เงินได้ทองมาโอ้เอาไปทำบุญ เอาไปสร้างน้ำบ่อก่อศาลากับเขา ในขณะตาย เกาะน้ำบ่อเกาะศาลาได้ก่อน ไม่เกาะเบ็ดเกาะแห เกาะตาข่ายเกาะยอสวิง ก็เลยไปเสวยบุญก่อนเป็นเทวดาก็ได้ เป็นเทพบุตรได้ เป็นเทพธิดาก็ได้ อะไรไอ้ที่ว่า ไปหาปูหาปลาล่ะ ไม่บาปเหรองั้นนะบาป บาป แต่ตอนนี้เป็นคิวของบุญน่ะ เป็นคิวของบุญ ถ้าหมดคิวบุญก่อน นั่นแหละไอ้คิวหาปูหาปลาก็จะมาทัน แต่ถ้าเกิดพอเกาะคิวของบุญปุ๊บนี่ เช่นว่าได้กลับมาเกิดเป็นคนอีก แล้วได้ทำบุญมากกว่ากว่าชาติที่ตายไปนั้น แล้วก็เลิก เลิกหาปูหาปลาอย่างนั้นในชาตินี้ อ่าอันนี้ก็เรียกว่าหนีละ หนีการหาปูหาปลาไป ในชาติเก่าๆได้ หนีไกลออกไปแต่มันไม่หายนะอันนั้นนะ อย่าหยุดทำดีนะ ถ้าเขาไม่หยุดทำดีทำดีขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆ เขามีสิทธิ์จะนิพพานก่อนที่กรรมชั่วนี้จะตามมาได้นะ เออมันคืออย่างนั้นระบบ ระบบของบุญและบาป อันไหนบอกว่าทำบาปต้องได้รับทำชั่วต้องได้รับผลชั่วไงเขาไม่ให้โอกาสความชั่วที่จะตามมาทันได้ ด้วยการเขาไปเร่งทำความดี ไปเกิดบนสวรรค์ปุ๊บอยู่บนสวรรค์ เขาฟังธรรมที่บนสวรรค์ เทวดานี่ฟังธรรมเหมือนกันนะ เทวดาพรหมเนี่ยฟังธรรมประพฤติธรรมเหมือนกันด้วยการ ฝึกตัวเองไม่ให้ยึดติดในความสุขของสวรรค์ของพรหม อย่าติดนะให้ท่องไว้ตลอดให้นึกไว้ตลอดว่า เราจะต้องไปต่อ พรหมยังไม่ใช่เป็นความสุขที่สุดยังจะต้องหมดอายุ เทวดาจะต้องหมดอายุ จะอยากเกิดกลับมาเกิดเป็นเทวดาอีก อย่าอยากกลับมาเกิดเป็นพรหมอีก เราจะไม่ยึดเกาะในความสุขของพรหมไม่ยึดเกาะในความสุขของเทวดาไม่ยึดเกาะในความสุขใดๆของเมืองมนุษย์ อืมฝึกปล่อยวาง ไม่ให้จิตไปขุ่นมัวเกี่ยวข้อง กับกรรมใดๆเขา แล้วมันจะเป็นอิสระ จิตที่เป็นอิสระ ไม่ถูกบาปบุญพันธนาการมันจะนิพพาน มันจะเป็นอิสระนั่นแหละเขาเรียกว่ามันนิพพาน จิตที่เป็นอิสระแล้วคือจิตที่นิพพานแล้ว แปลว่าจิตที่เย็นแล้ว เย็นจากบาปจากบุญแล้ว จิตที่สงบแล้วสงบจากการที่ไปเสวยบุญเสวยบาปที่ไหนๆอีกต่อไป เออ มันคืออันนั้น นั่นเราต้องฝึก ฝึกให้จิตเราอยู่ในสภาพนั้นแหละ อยู่ในสภาพที่ว่า ไม่รอผลบุญ ไม่รอผลบาป ใดๆแล้ว ไม่อยากเกิดในภพภูมิไหนแล้ว เออถ้าจะสั้นๆง่ายๆนะ ไม่อยากเกิดในภพภูมิไหนอีกแล้ว ขอหยุดการเกิดในภพภูมิต่างๆไม่ว่าจะเป็นทิพยสมบัติหรือมนุษย์สมบัติ ไม่เอาแล้ว ถ้ามันบริสุทธิ์อย่างนั้น มันจะนิพพานทันทีเลย ทันทีตั้งแต่ยังไม่ตาย อืม พอตายแล้ว มันไม่ไปเกิดที่ไหนแล้ว เออตายนะตายจากมนุษย์เนี่ยแต่ไม่ไปเกิดที่ไหนแล้ว ไอ้ไม่ไปเกิดที่ไหนแล้วนั่นแหละ ไม่ใช่ว่าไม่มีที่เกิด ไม่ใช่ไม่มีที่เกิด เป็นอิสระแล้วนั่นแหละ ไม่ใช่ไม่มีที่เกิด ไปเกิดที่เป็นอิสระเป็นอิสระเออจะว่าไงอ่ะ จะเรียกว่าตรงนั้นเป็นอะไรอ่ะ เรียกว่ามันอิสระอย่างเดียว แต่กลัวว่าคนเรา จะไม่เข้าใจ พระพุทธเจ้าก็เลยบอกงั้นเรียกตรงนั้นว่า ความเย็นก็แล้วกันความสงบเย็น ก็เลยเรียกว่าโอ้จิตสงบเย็นแล้ว จิตไปเกิดที่ไหนไหมคนนี้ตายแล้วพระศาสดามีคนไปถามท่าน พระอรหันต์ตาย พระอรหันต์รูปนี้ตายแล้วไปเกิดที่ไหนหรือ เขาไม่เกิดแล้ว ไม่เกิดที่ไหนแล้วเอาหายไปเลยหรือไม่ได้หาย ไม่ได้หาย แต่จิตของเขาปรากฏอยู่ในแดนที่อิสระ แดนที่สงบเย็นจากความทุกข์ ทุกข์ไม่มีเบียดเบียนได้ จิตเขาไปอยู่ใน สภาพเช่นนั้นแล้ว ก็เลยเรียกจิตนั้นว่า อิสระ สงบ นิพพาน งั้นเรียกสภาวะนั้นว่านิพพานก็แล้วกัน นิพพานจึงไม่ใช่เป็นภพภูมิ ไม่ได้เป็นชั้นใดชั้นหนึ่ง อืม ถ้าว่ามนุษย์ก็เป็นชั้นมนุษย์ ถ้าว่าจะเป็นมนุษย์ก็ต้องมาเกิดที่ชั้นนี้ต้องมีกายแบบนี้เท่านั้น อย่างนี้เรียกว่ามีเกิดอีก ไปเกิดเป็นเทวดาก็เรียกว่ามีชั้นอีกเหมือนกัน ชั้นเทพ ชั้นพรหม ก็เรียกว่าไปเกิด จึงถูกจำกัดอยู่ในชั้นต่างๆเหล่านั้น อันนี้ไม่ถูกจำกัดอยู่ในชั้นใดๆแล้ว ไม่ใช่จำกัด อยู่ในชั้นเทพหรือชั้นพรหมหรือชั้นมนุษย์ จึงว่าไม่มีชั้น เป็นอิสระ ไอ้จิตที่ไปอยู่ในที่อิสระนี่แหละ ไม่อยู่ในภพภูมิ เรียกว่า นิพพานแล้ว อืม นิพพานแล้ว นิพพานแล้วอยู่ที่มนุษย์นี่ก็ได้ อยู่ที่เทวดาก็ได้ อยู่ที่พรหมก็ได้ แต่ไม่ใช่มาอยู่ในกายของมนุษย์ไม่ใช่อยู่ในกายของเทพไม่ได้อยู่ในกายของพรหม มีนิพพานกาย มีกาย กายของพวกที่เป็นอิสระแล้วอะ กายที่ไม่มีกิเลสแล้ว เขาเรียกนิพพานกาย เรียกอนุปาทิเศษนิพพาน